น้ำคลำก่อนคลอด ของผู้หญิง อ่า น้ำคลำก่อนคลอดนะมันต้องเป็นของผู้หญิงอยู่แล้วของผู้ชายมันไม่มี อ่า น้ำคลำของอ่าก่อนคลอดเขาถามว่านายิสไหม อ่าประเด็นคำถามก็คือนายิสหรือเปล่า อันนี้คือประเด็นคำถามนะครับ พี่น้องครับ น้ำคลำ จะฮุกกมนายิส อ่าจะฮุกกมนายิสเลยนะครับน้ำคลำนี้ เมื่อเป็นนายิส ถูกเสื้อถูกผ้า ถ้าเราจะเข้า อาพาเข้าไปในละหมาด เราก็ต้องล้างก่อนเราก็ต้องซักก่อน จะซักทั้งผืนหรือซักเฉพาะตรงที่โดน ก็แล้วแต่ แต่ ต้องซักก่อน ต้องล้างก่อน เพราะเป็นนายิส ถ้าเกิดมันออกขณะละหมาด มันก็เสียละหมาดเหมือนกัน อ่ามันเสียน้ำละหมาดเมื่อเสียน้ำละหมาดก็ละหมาดก็เสียแหละเสียเสียโดยปริยายเลยแหละ อ่ามันไม่มีหรอกละหมาดอยู่ดีๆ อ่าเสียน้ำละหมาดแต่ละหมาดไม่เสียมันไม่มีหรอกครับ ฮะอยู่ดีๆลงรอกอดังปูดน้ำละหมาดเสียแล้ว ทีนี้ละหมาดยังใช้ได้เหรอ ละหมาดก็เสีย ด้วยอัตโนมัติเลย อ่าเพราะกาอิดะห์อุซูลุลฟิกก็บอกชัดเจนว่า คูรูจุชัยเอ็นมินซาบีไลนี มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกจากสองทาง ทางข้างหน้าและทางข้างหลัง อ่า สิ่งนั้นออกเป็นอะไรก็ตาม เมื่อคูรูจุชัยมินซาบีไล จะฮุกมบาตายน้ำละหมาด จะเป็นไส้เดือนออกก็เสียน้ำละหมาดก็ละหมาดเสีย อ่าถ้าถ้าถ้ามันออกในละหมาดนะ อ่าลมออกก็น้ำละหมาดเสียละหมาดก็เสีย <laughs> เช่นเดียวกันน้ำคลำออก น้ำละหมาดเสียละหมาดก็เสีย อ่านั่นจำให้ดีนะครับคูรูจุชัยมินซาบีไลนี มีสิ่งหนึ่งออกจากสองทวารทวารหนักทวารเบา จะออกทางไหนก็ตาม จะออกทางเดียวก็เสียออกพร้อมกันสองทางก็เสียออกทางหลังก็เสียออกทางหน้าก็เสีย อ่านั่นความหมายครับว่าคุรูจุไซมินซาบีไลนี ฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจแล้ว ย้อนมาดูคำถามที่ท่านถามเมื่อกี้ว่าน้ำคลำก่อนคลอดนายิสไหมอ่าในกีตาบอกนายิสนะครับ อ่า มันก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอก น้ำคลำนายิสเลือดที่ติดตามตัวเด็กตอนคลอดก็นายิสเหมือนกัน ถึงแม้ว่าตัวเด็กสะอาดนะ อ่าเมื่อเด็กสะอาด สะอาดทั้งนอกทั้งในนะ สะอาดภายใน คุณสมบัติสกปรกไม่มีที่เด็ก ความอิจฉาตาร้อนไม่มีที่ทารก ความเหลี่ยมจัดไม่มีที่ทารก สะอาดภายนอกเด็กคือลูกหลานอาดัมจะหุกมสะอาด และเลือดที่ติดล่ะ เลือดอันนายิสเด็กเมื่อติดเลือด เขาเรียกว่ามุตานัจิส เข้าใจนะครับ เด็กเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ ถ้าเด็กยิ้มเด็กพอใจ แต่ถ้าผู้ใหญ่ยิ้ม ยังไม่แน่ก่อนนะ อ่า บางทีพอใจบางทียิ้มเพื่อรักษา น้ำใสเท่านั้นเอง เพื่อรักษาน้ำใส <coughs> ไว้ข้างนอก แต่ข้างในเดือดปุดๆนั่นรอยยิ้มของผู้ใหญ่แต่ถ้ายิ้มการยิ้มของเด็กเป็นยิ้มที่บริสุทธิ์ จากด้วยสาเหตุนั้นแหละ เด็กเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ อ่า ซึ่ง อย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างที่ออกจาก ทวารเบาหรือทวารหนัก จะเสียน้ำละหมาดถ้าออกในละหมาดก็เสีย เสียละหมาดไปด้วย ที่พยายามตอบนี่เนี่ยพยายามย้ำหลายครั้งเนี่ย อ่าเพราะบางคนก็จะเออแล้ว อ่า แล้วถ้าเกิดตกขาวออกล่ะเสียไหมล่ะ อะไรออกเสียทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้อง <laughs> อะไรออกเสียทั้งนั้นแหละ อ่าครูจุมินซาบีไลนี่ขนาดล้มเลยล้มออกยังเสียเลย อ่า